คุณธงชัยภูพาดพลอยถามว่าเชื่อเรื่องพญานาคไหม เรื่องพญานาคเหรอ ผู้บรรยายว่าผู้บรรยายเคยทำคลิปเรื่องพญานาคมาแล้วนะครับย้อนไปถึงที่ประเทศอินเดียเลยคือเรื่องนี้ขออนุญาตพูดยาวนิดหนึ่งเรื่องพญานาคความเชื่อนี้มาจากไหนดีกว่าในประเทศไทยเนี่ยก่อนที่จะมีศาสนาพุทธเข้ามาให้คนไทยนับถือเนี่ยเรานับถือศาสนาพราหมณ์เหมือนกับที่อินเดียที่ก่อนจะมีศาสนาพุทธผู้คนนับถือศาสนาพราหมณ์นะครับกษัตริย์ของอินเดียเนี่ยจะมีพราหมณ์เอาไว้คอยพูดคุยเป็นของตัวเองเลยซึ่งในเมืองไทยก็ไม่ต่างครับแผ่นดินไทยกับประเทศอินเดียเนี่ยอยู่ติดกันนะครับการหลั่งไหลทางวัฒนธรรมแม้กระทั่งศาสนาพราหมณ์เข้ามาถึงเมืองไทยเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปได้แล้วก็เป็นไปแล้วถ้าสังเกตจากเครื่องแต่งกายของทางพม่าจะเห็นชัดว่าเครื่องแต่งกายที่เป็นชาวพื้นเมืองแบบโบราณนะจะใกล้เคียงกับของทางอินเดียเลยคล้ายกันเลยเมืองไทยก็คล้ายกันนะครับเรื่องนาคเนี่ยหรือพญานาคก็มาจากทางอินเดียทางสายศาสนาพราหมณ์นี่แหละครับซึ่งทางอินเดียถ้าเราไปดูในคลิปของมิติที่6ก็ได้ทำอธิบายไว้แล้วก็คือนาคของทางอินเดียเนี่ยคืองูไม่ได้มีหงอนแบบระยิบระยับเหมือนที่เห็นในเมืองไทยนะก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมนาคจากอินเดียพอมาถึงเมืองไทยแล้วถึงได้แบบวิจิตรพิสดารไม่รู้ว่าเขามี reference หรือว่าแหล่งอ้างอิงจากแหล่งไหนอาจจะมาจากทางพม่าหรือเปล่าเพราะว่าทางพม่าเองเนี่ยทะเลของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นทะเลที่สวยงามจุดที่ลึกก็ลึกไปเลยจุดที่ไม่ลึกก็ไม่ลึกเลยอาจจะเคยเห็นปลาออฟิศกระโดดขึ้นมาจากน้ำทะเลหรือเปล่าเวลาเราเห็นออฟฟิศกระโดดขึ้นมาลักษณะการกระโดดมันจะกระโดดลอยขึ้นมาทั้งตัวเลยอาจจะทำให้เขาเอาตรงนี้มาผนวกรวมกับงูยักษ์งูใหญ่ของทางอินเดียแล้วก็ออกแบบให้เป็นพญานาคขึ้นมาหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับจะถามผู้บรรยายว่าเชื่อหรือเปล่าคือมันเป็นสิ่งที่คนโบราณเขาเห็นนะเขาอาจจะเห็นงูยักษ์เขาอาจจะเห็นออฟฟิศด้วยความเชื่อในสมัยโบราณที่มาจากศาสนาพราหมณ์อาจจะทำให้พวกเขาสรุปว่านั่นแหละคือพญานาคที่เราเห็นในปัจจุบันแต่ถามว่าพญานาคมีความศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อของแต่ละตัวบุคคลนะครับผู้บรรยายไม่ขอไปพาดพิงถือว่าพูดกวนน้ำให้ขุ่นมันไม่มีประโยชน์เอาเป็นว่าให้ความรู้ที่มาดีกว่าว่านาคเนี่ยมาจากไหนโดยเมืองไทยเนี่ยศาสนาพราหมณ์เข้ามาในประเทศไทยของเราเนี่ยเราไม่ได้เรียกว่าศาสนาพราหมณ์นะครับเรียกว่าไสยศาสตร์ซึ่งไสยศาสตร์เนี่ยสมัยก่อนเขาไม่ได้สะกดแบบไสยศาสตร์แบบสระไอสอเสือยอยักษ์สอสลาสระอาสอเสือต่อเต่ารอเรือกะลันนะเขาสะกดแบบไสยะ ศาสนาหรือศาสนาก็คือเป็นศาสนาไสยะไม่ใช่ศาสตร์ที่แปลว่าวิชาเหมือนปัจจุบันก็เป็นไปได้ว่าพอเวลาผ่านมาเนี่ยทางผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาเขามองว่าไสยศาสตร์มันเป็นเรื่องที่จับต้องไม่ได้มันเหมือนเป็นวิชามากกว่าเขาก็เลยเปลี่ยนตัวสะกดจากศาสนาเป็นศาสตราก็คือไสยศาสตร์ที่เป็นวิชาที่มีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีด้านดีก็เหมือนหนังแบบแม่มดของเมืองนอกอ่ะฝ่ายดีต้องแต่งชุดขาวฝ่ายไม่ดีต้องนุ่งสีออก dark ๆหน่อยทำให้ในเมืองไทยเนี่ยเราจะเห็นว่าในวัดแต่ละแห่งจะมีการตั้งรูปปั้นฤาษีฤาษีนี่ก็คือพราหมณ์นะครับอย่างพระพุทธเจ้าเองเนี่ยถ้าใครดูใน DVD เรื่องพระพุทธเจ้าของค่ายสหมงคลฟิล์มที่เขาเอามานำเสนอทีมที่เขาทำเนี่ยเป็นของประเทศอินเดียเลยเขาจะใช้คำเรียกพระพุทธเจ้าเหมือนเรียกว่าเป็นฤาษีนะก็เป็นมุนีเป็นเหมือนนักบวชสมัยนั้นนักบวชทุกคนก็คือฤาษีศาสนาพราหมณ์ก็เลยลักษณะแบบนั้นนะครับซึ่งอาจจะไม่ถูกต้องนะไว้ว่างๆเนี่ยเดี๋ยวผู้บรรยายจะพยายามรวบรวมรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาพราหมณ์ในประเทศไทยรวมไปถึงก่อนที่เมืองไทยจะนับถือศาสนาพราหมณ์เนี่ยเมืองไทยนับถือศาสนาอะไรมาก่อน <laughs> ตั้งข้อสังเกตไว้อย่างนี้ก็แล้วกันว่าที่หน้าบ้านของหลายๆท่านนะครับอาจจะมีนะบางคนก็ไม่มีนะก็คือ ศาลพระภูมิเจ้าที่นั่นคือศาสนาที่โบราณกว่าศาสนาพราหมณ์ที่เข้ามาในเมืองไทยนะครับเป็นศาสนาที่กว้างใหญ่ไปไกลถึงยุโรปญี่ปุ่นยังมีเลยนะแล้วทำไมยุโรปจะไม่มีนะครับมีตั้งตามทางเลยเหมือนกันเลยขับรถผ่านไม่รู้บีบแตรผ่านเหมือนบ้านเราหรือเปล่าถ้าทำได้ก็อยากจะรวบรวมเรื่องนี้ให้ท่านผู้ชมได้รู้ถึงที่มาของศาสนาต่างๆตอนนี้เนี่ยรวบรวมมาครึ่งปีแล้วยังสรุปไม่ได้เลย